สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่าน วันนี้ผมอยู่ที่นี่นะครับ กองร้อยตำรวจตระเวนชายแดนที่ 214 อำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์ วันนี้ก็จะมีการ ฝึกอบรมจิตอาสาป้องกันภัยพิบัตินะครับ นี่นะภาพที่ทุกท่านเห็นเนี่ยคุณผู้หญิงคุณดวงเดือน เป็นการโรยตัวมาจากที่สูง สิ่งหนึ่งที่คำนึงถึงนะก็จะมีการ safety ป้องกันภัยอย่างดีนะจากทีมงานของครูฝึกของเรา นะฮะ
ซ้ายเนาะหรือขวาซ้ายขวา
สิ่งที่จำเป็นที่สุดก็คือความปลอดภัยของผู้ที่จะทำการเข้าฝึกเอง
เตรียมไม้ไว้เอามือซ้ายจับเชือกเส้นบน มันไม่ตก จับไว้นะครับได้เนาะ นี่ผ้าใต้ผ้าใต้ ขาตึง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 ก่อนอย่าเพิ่งปล่อยขาตึงขาตึงไว้ก่อนขาตึงปล่อยแล้วนะ ปล่อยแล้วปล่อยแล้ว ค่อยๆค่อยๆ ค่อยๆแอนค่อยๆค่อยๆลุกค่อยๆค่อยๆคลายปล่อยมือนี้ลงไปด้วยค่อยๆเพราะถ้ามันจะตกบีบเชือกเข้าหาตัวมันจะไม่ร่วง ถ้าจะปล่อยอีกคลายเชือกออกครับ ถ้ามันจะตก แอนขาตึงขาตึงก่อนขาตึงก่อน ขาตึงเร็วเร็วขาตึง ขาตึง ลงค่อยๆลงค่อยๆลง ปล่อยขาไปเลยปล่อยขาไปเลย ไม่ตกหรอกไม่ตกหรอกไม่ตกหรอก เออดึงขามาเลย ปล่อยมือปล่อยปล่อยปล่อย เยียบเยียบเยียบ
จิตอาสาพระราชทาน ทุกคนแกร่ง จิตอาสาพระราชทาน